ทุกคนเรามาจากวัดศรีชุมเนี่ยไม่กี่ก้าวทุกคนต้นตาลวัดศรีชุมเป็นวัดพม่าที่ใหญ่ที่สุดสวยที่สุด แล้วเคยโดนไฟไหม้ค่ะทุกคนแล้วก็เป็นตำนานที่แบบดังมากวัดศรีชุมเป็นหนึ่งในวัดเก้าวัด จริงๆมันมากกว่าเก้าวัดนะที่เราจะไปไหว้ในแต่ละจังหวัดถูกปะแต่เขาจะนิยมเก้าวัดหนึ่งในนั้นก็คือวัดศรีชุม แต่จะอยู่อำเภอเกาะกาเกาะคาห้างฉัตรก็ไกลก็เลย ถ้าเกิดในเมืองแนะนำวัดม่อนพญาแช่วัดม่อนจำศีลซึ่งใกล้กับ รีสอร์ทต้นกล้าซึ่งแบบเป็นรีสอร์ทที่ดีมากเราเจอ Rabbit Bubble Tea ตรงนี้ค่ะใกล้ๆกับ วัดศรีชุมทุกคนตรงนี้จะเป็นแยกอันนี้เขาเรียกว่าแยกศรีชุมเหรอลูกจ๋ามันแยกอะไรกันแน่ เพราะว่าอะไรรู้ไหมตรงเนี้ยถ้าเป็นเราทางไฮเวย์ก็เป็นแยกศรีชุมมาทางนี้ได้เหมือนกันเพื่อจะมาเจอชาแรบบิทตรงนี้แต่ตรงนี้ก็จะเป็นเขียนว่าแยกศรีชุมเหมือนกัน
ตอนนี้เรา
อ๋อตรงนี้บุญญาวาสเหรอฮะก็เป็น
ตอนนี้เราไม่ได้ใช้เด็กแรดปิดแล้ว
อ๋อไม่ใช่แล้วใช่ไหมแต่โอเคหนูใช้แบรนด์อะไรของหนูบอกมา
เออของเราใช้นี่เนี่ย
นี่โอเค คีโตโอชามิน่าล่ะตรงนั้นเขียนคีโตโอชาทุกคนจ้ะเลิศมากร้านเขาอลังการน่ารักมากรอยยิ้มจ้ะ
เรามีเมนู ของเรามีเมนูคีโตด้วย
คีโตด้วยคีโตที่หมายถึงว่าไม่
เป็นเมนูที่คนเบาหวานกินได้
อ่ามีสุขภาพ
อ่าแล้วก็เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
healthful healthy
เออ เป็นความหวานที่เรากินเข้าไปแล้วไม่สามารถซึมเข้าสู่ร่างกายได้
โอเค ไม่เป็นโทษกับร่างกาย health เขาเรียกว่า healthful
ใช่ค่ะกินแล้วก็ถ่ายลงไปโดยตรงเลยอย่างเงี้ย
อ่ะ healthful แล้วทำให้เกิด healthy กับร่างกายก็คือสุขภาพดีทุกคนจ้ะนี่คือคีโตโอชาทุกคนนะฮะนี่ฮะ สี่แยกพูดง่ายๆว่าจำคำว่าวัดศรีชุมเอาไว้เพราะทุกคนจะต้องรู้จักวัดศรีชุมวัดดังในตำนานจนถึงทุกวันนี้ทุกคนจะต้องมาฮะถ้าเกิดใครไม่มาวัดศรีชุมนี่ถือว่าไม่ถึงลำปางนะแล้วก็แวะมานี่ฮะคีโต้นั่งกันสบายๆเลยทุกคนนะฮะไม่ไกลนะฮะเดินจริงๆถ้าเกิดเราเดินจากรถไฟมาหนูว่าไกลไหม ก็พอสมควรนะเออแต่เมื่อวานพี่ลงรถไฟพี่เดินเลยนะ
ไกล โหสุดยอดมาก
เดินมาแล้วก็ถ่ายไปแล้วก็เห็นร้านเนี่ยฮะร้านคีโตโอชาพี่เห็นป้ายตรงนี้ไง เนี่ยเห็นป้ายตรงนี้ทุกคนแล้วก็เห็นแล้วก็วันนี้เราก็มาอีกรอบเหมือนกับฟ้าลิขิตให้เราได้มาเจอแนวแบบคาเฟ่เขาเรียกว่าริมถนนสตรีทฟู้ดเลยทุกคนจ้านี่ฮะ นะฮะแต่ตรงนั้นนะก็จะมีร้าน ข้าวอะไรหมกไก่อร่อยแล้วก็เลยไปก็จะเป็นแนวแบบโดนัทญี่ปุ่นนี่เราบอกต่อไม่กักฮะแล้วก็วัดศรีชุมก็ตรงต้นตาลเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าลำพังแล้วเนี่ยลำลำปางเนี่ยยินดีต้อนรับมากร้านค้าก็เยอะแต่ร้านที่ดีจริงๆนะเราถึงจะแวะจะเยือนนะฮะทุกคนจากดูเมนูเขาก่อนไหม เมนูเขาก่อนหนูเป็นคนลำปางโดยตรงไหมฮะ
ค่ะ
ท่านหนูก็ต้องรู้จักคำขวัญประจำจังหวัดลำปางไงบอกพี่มาเดี๋ยวนี้
โอ้โหค่ะตอนนี้มันเปลี่ยนไปหลายรอบแล้วนะคะ
อะไรนะ เปลี่ยนหลายรอบด้วยเหรอเอารอบปัจจุบัน
ใช่ใช่
รถม้าลือลั่นเหรอถ่านหินลือชาก่อนไหม
ถ่านหินลือชารถม้าลือลั่นเครื่องปั้นลือนามงามพระธาตุลือไกลอนุรักษ์ช้างไว้ลือโลก
อ่า อนุศูนย์ไม่ใช่ศูนย์ฝึกช้างใช้ใช่ไหมเขาใช้คำว่าอนุรักษ์ช้างใช้ลือโลก
ไม่ค่ะ สมัยหนูนี่เป็นอนุรักษ์
อ่าแต่ตอนนี้เป็นอะไร อนุ
เอ่อ
อนุรักษ์ช้างใช้หรือช้างไว้กันแน่
น่าจะช้างไว้มากกว่าค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้แล้วช้าง
อ่าโอเค แก้กันไปนิดๆหน่อยๆจนเราแบบแต่เราก็ใจความสำคัญอุ้ยน่าทานมากเลยคีโตทุกคนจาก Keno Ocha
อันนี้เป็นยังไม่คีโตนะคะอันนี้ยังเป็น
อันนี้ยังไม่คีโตเป็นชาไทย signature ของที่ร้าน
signature ของที่ร้าน ค่ะอันนี้จะเป็นชื่อชาไทย brown sugar ค่ะ
ว้ายต้องขอดูดก่อนได้ไหมเอาหลอดที่แบบว่า อื
ได้เลย
มน้ำลายไหลทุกคน นี่ฮะแล้วก็ลำปางเนี่ยพี่ชอบน้ำตกแจ้ซ้อนเพราะมีน้ำบ่อน้ำร้อนไง
อ๋อใช่ใช่
บ่อน้ำร้อนพี่ชอบแต่ว่าพี่เพิ่งไปครั้งเดียวในชีวิตนะ แล้วยังไม่เคยไปแต่เนี่ยมาทีไรก็พูดถึงพูดถึงอ่ะกำลังหาเพื่อนไปก็ไม่มีใครไป
ค่ะ บ่อน้ำร้อนที่ไหนนะคะ
แจ้ซ้อน
แจ้ซ้อน
ตรงอำเภอเมืองปานนะฮะ
อ๋อ
อืมอืม อืมอร่อยมาก ไข่มุกเขานุ่มอ่ะ
ค่ะ
อืม
นุ่มแล้วก็มีความหวานของน้ำอ้อย brown sugar
อืม อืมอร่อย อืม อืม อร่อยสะใจเลยอ่ะทุกคน สุดยอด
อันนี้ยังเป็นความหวานระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
นี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ยังนะบางคนชอบมากกว่านี้หรือลดลดระดับได้ใช่ไหมฮะ
สำหรับคนที่ ใช่ค่ะสามารถปรับลดได้
อืม อืมอืมอืม เนี่ย signature เขาเยอะเลยจะมีทั้งเมนูสมูทตี้นมหมีปั่น เป็นแบบ signature brown sugar ก็มีทุกคนชาคงชาเขียวมีหมดแคนตาลูปนมสดสารพัดสารเพ อันนี้สมมุติว่าถ้าเกิดนึกไม่ออกเขาสามารถสั่งได้ไหมว่าฉันขอแบบนี้แบบนี้หนูก็ทำได้เนาะจัดได้เพราะหนูมีอุปกรณ์ครบครันอยู่แล้วทุกคนนี่สมูทตี้
ได้ค่ะ
ถนนตรงนี้ อืมตรงนี้โรงเรียนบุญญาวาสโรงเรียนลำปางกัลยาณีสี่แยกศรีชุมเลี้ยวเข้ามาทุกคนเลี้ยวเข้ามาวัดศรีชุมเลยอ่ะพูดง่ายๆอยู่ใกล้กับวัดศรีชุมมากนี่ฮะ Keno Ocha ทุกคน และน้องเขาน่ารักมากนะมีใบหน้าเป็นอาวุธยิ้มแย้มที่เราเข้ามาเพราะเขายิ้มเขาทักเขาถ่ายเนี่ยคือเสน่ห์ของที่นี่ด้วยเมืองลำปางเป็นเมืองที่แบบน่าเยือนน่าอยู่ไม่ใช่เมืองรองนะฮะเป็นเมืองเลิศฮะเป็นเมืองเลิศอันนี้อะไรฮะทุกคนอันนี้
อันนี้จะเป็นชีสค่ะของอื่นที่อื่นจะเป็นโฟมชีสแต่ที่นี่เป็นครีมชีสนะคะ
ชีส อ่าครีมชีสทุกคนดูสิสดๆเลย
เดี๋ยวทางเราจะพ่นท่านแล้วเราพ่นไฟฟรีด้วยนะคะ
พ่นพ่นไฟให้ด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อมีน้ำกุหลาบมะนาวโซดาประมาณนี้ทุกคนอ๋อ
ใช่ค่ะอันนี้จะทำจากกลีบกุหลาบแท้เลยค่ะ
อ๋อจากกลีบกุหลาบแท้ๆทุกคนแต่จริงๆน้องก็เขาขายข้าวโพงข้าวโพดคลุกเนยด้วยนะใช่ไหมปลาหมึกปลาหมึกอย่างเงี้ยแต่ยังแต่ยังไม่ถึงเวลาทุกคนอ่าก็มาได้ตลอดมาทักมาทายน้องน่ารักมากทุกคนเนี่ยฮะ เมืองลำปางน่าเที่ยวค่ะมาเชียงใหม่ก็ต้องแวะลำปางมาลำปางบางทีแทบจะไม่อยากไปไหนเลยเพราะว่าพี่นะอยู่แต่ต้นกล้ารีสอร์ทอะฮะ
ค่ะ
รีสอร์ทก็เป็นหลังๆๆๆแล้วก็น่ารักบรรยากาศสบายตรงนั้นแบบว่า ใกล้กับวัดม่อนจำศีลซึ่งพระนางเจ้าสุชาดาเออพระนางเจ้าจามเทวีเคยมาบวชนะ
อันนี้จะเป็นชาเขียว
วัด อ่า
ชีสค่ะ
ชาเขียวชีสฮะ
วันนี้วันพุธฟรีมุกนะคะทุกวันพุธเราจะฟรีมุก
ฟรีมุกอ่า
อันนี้พี่สามารถตักชีสชิมได้อันนี้เป็นหลอดมุกนะคะ
ตักชีสชิมได้โอ้ยตายนะน่าทานมาก ทุกคนเดี๋ยวต้องเดินออกจากตรงนี้ไปฮะเพื่อกลับต้นกล้ารีสอร์ททุกคนจะได้สำรวจเส้นทางจากร้านนะฮะ Keno Ocha เนี่ยว่าเจออะไรบ้างระหว่างทางนะฮะทุกคน นี่ฮะวัดศรีชุม